X4 ครับผม
อ่ะเริ่มแล้วไง
ครับสวัสดีครับ
อ้าวนะคะมาค่ะเมื่อกี้ถูกแซวก่อนเลยว่า
ถูกทราบกันเลย
ละครแน่น
โอ้ยสาธุครับ คนอื่นก็เยอะของผมก็นิดหน่อย
ก็เห็นตลอด
ใช่ครับแต่ก็รับได้อีกนะ <laughs> ปี69ก็ได้อีกนะครับคิวยังว่างอยู่
หนึ่งสัปดาห์คนอื่นเขา7 วันของบิ๊ก8 วันไหมคะ
ไว้7 วันเท่ากัน ครับผม
เรื่องนี้ค่ะเล่าถึงตัวละครของเรานิดนึง
ก็เรื่องนี้บิ๊กรับบทเป็นชาคริตครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใช้คำว่า เป็นสีสันของเรื่องเลยเพราะว่าหลายๆปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ปมมาจากชาคริตใช่ครับเพราะว่าชาคริตเนี่ยเขาในเรื่องเนี่ยคือเขาเข้ามาใน PD Group เนี่ยเพื่อต้องการที่จะมา เอาบริษัทของเขากลับคืนมาซึ่งเขาเข้าใจว่า PD Group เนี่ยมันควรจะต้องเป็นของเขาเพราะว่าพ่อพระเอกเนี่ยเข้าใจว่าพ่อพระเอกเนี่ยฮุบโกงบริษัทไปเลยทำให้ตัวเขากับน้องสาวเนี่ยอยู่เขาเรียกอะไรนะอยู่แบบลำบากอยู่แบบไม่ขัดเขาเรียกคือแบบ อยู่แบบ โตมาในลำบากแล้วคือตัวพ่อเนี่ยเขาไม่ได้เล่าว่าคุณพ่อไปไหนอาจจะเสียหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเขาไม่ได้เล่าแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือตัวชาคริตเนี่ยต้องดูแลน้องเพราะฉะนั้น ตัวชาคริตจะมีปมเยอะมากแล้วก็การเข้ามาครั้งนี้ก็คือจะมาแก้แค้นบ้านพี่มารเดชทำให้มันล่มสลายไปเลยอะไรประมาณนี้ครับก็ค่อนข้างจะสนุกแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวร้ายที่มีมิติอีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้ไม่อยากบอกเดี๋ยวมัน spoil เอาไว้ให้ แฟนๆติดตามแล้วกันครับ ใช่ใช่มีเบื้องหลังซึ่งผมบอกเลยว่าแฟนละครถ้าเกิดเคยดูบิ๊กเล่นเนี่ย ต้องไม่รู้ว่าต้องไม่เคยเห็นบิ๊กเล่นบทแบบนี้แน่นอน
อ่ะเรื่องนี้ บิ๊กอะต้องร้ายปะทะกับ the แก๊งเรียกว่าเป็นแก๊งที่แฟนคลับแน่นมากเลยกังวลไหมคะพอละครมัน on ไปคราวนี้แหละคนน่าจะชื่นชอบและชื่นชมอยาก
ก็คุยกับน้องเหมือนกันบอกว่า รถทัวร์ลงบ้านพี่แน่นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ไม่กังวลครับรู้สึกว่าดีมันก็ยิ่งทำให้กระแสของละครเนี่ยมันปังขึ้นแล้วนักแสดงทุกคนก็จะได้แบบเขาเรียกอะไรพอมันกระแสมันดีขึ้นแล้วละครเรตติ้งดีขึ้นเนี่ยนักแสดงจะได้หายเหนื่อยด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่สนุกแล้วก็เนื้อเรื่องแบบน่าติดตามเพราะฉะนั้นบิ๊กก็เลยคิดว่า อยากให้ดูตั้งแต่ต้นแล้วก็ใครที่ อาจจะตามไม่ทันสามารถดูย้อนหลังได้ทาง Netflix ครับ
ค่ะอ่ะเรื่องนี้เชือดเฉือน กับพี่มิกเป็น main เลยเป็นยังไงบ้างคะเจอมิกแล้วน้องน่ารัก
ครับ โอ้กับน้องมิกนี่คือเราสนิทกันอยู่แล้วเพราะเราเคยเจอกันตั้งแต่คาดเชือกแล้วก็นอกจอก็แบบไปกินข้าวกันนิดบ้างตลอดเพราะฉะนั้นพอมาร่วมงานกันก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับในเรื่องของ ความเกรงใจหรืออะไรเงี้ยคือด้วยความที่เราสนิทกันแล้วเวลาปะทะกันนะครับผมสามารถใส่ได้เต็มที่เลยหรือว่าจะฉากบู๊หรืออะไรเงี้ยครับมันสามารถแบบเต็มที่เลยแล้วมันทำให้งานมันโฟลว์แล้วง่ายแล้วมันรู้สึกว่าทำให้ตัวละครอ่ะมันจริงใจแล้วมันก็แสดงออกมาได้เต็มที่ในแบบของเขาเงี้ยครับรู้สึกว่ามันสนุกคือเราเล่นอ่ะเรายังสนุกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าละครออกมามันต้องสนุกแน่นอน
อะทำยังไงให้ตัวเองแบบว่างานชุกขนาดนี้บางคนบอกว่าเออพี่มิกแบบว่ามีเป็นบทร้ายบทร้ายเรื่องนี้ก็ร้ายเรื่องนี้ก็ร้ายแต่เราทำการบ้านยังไงให้ร้ายในแต่ละเรื่องของเราไม่เหมือนเดิม
อันนี้เป็นหน้าที่ของบิ๊กเลยครับมันค่อนข้างจะยากมากสำหรับ ในร้ายแต่ละเรื่องเราต้องเล่นให้แตกต่างกันคือถ้าเล่นเหมือนกันเนี่ยมันก็ เราเองก็เบื่อเนาะ คนดูก็คงจะเบื่อเหมือนกันที่จะต้องมานั่งดูเราเล่นแบบเหมือนเดิมเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วอะครับคือตามบทละครหรือว่าตัว character ของละครนะครับทุกเรื่องเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันจะต้องมีความคล้ายคลึงแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือเราต้องไปทำการบ้านแล้วก็ ทำให้ตัวละครนั้นอ่ะมันแตกต่างจาก ทุกๆเรื่องที่เราเล่นมาครับผมเขาเรียกว่าอะไรเก็บเล็กผสมน้อยอะครับคือสะสมมาตั้งแต่ปีแรกๆแล้วก็เอาข้อดีของตัวนี้มาเล่นเอาจุดนี้มาเล่นแล้วก็มารวมๆกันแล้วอย่างที่บอกครับด้วยความที่บิ๊กเล่นละครแล้วก็รับบทร้ายมาค่อนข้างจะหลายเรื่องเนาะ แล้วพอมาเจอชาคริตเรื่องนี้ครับมันทำให้ประสบการณ์ที่สะสมมาหลายๆปีอ่ะมันมาใช้กับตัวชาคริตเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะแบบเป็นตัวละครที่เข้มข้นแล้วก็น่าติดตามก็เลยอยากจะ ชวนแฟนๆให้มาชมกันเยอะๆแล้วอย่างที่บอกมันมีอะไรที่มันมุมที่แบบหลายๆคนไม่เคยดูเนี่ยมันยิ่งต้องติดตามใหญ่เลยใช่ครับ
ค่ะ ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้37แล้วครับ ธันวานี้37แล้วผมเกิด15ธันวาก็ตอนนี้36แล้วก็เดี๋ยวเข้า37แล้ว ก็อยู่ช่องมาก็จะ15ปีแล้วครับจะหมดฉบับที่3แล้วใช่ใช่
มีแผนชีวิตอะไรยังไงบ้างคะ
แผนชีวิตเหรอครับตอนนี้ ก็คือยังคงต้อง คือหมายถึงว่าถ้าอาชีพการแสดงอ่ะผมพูดได้เต็มปากแล้วว่าผมรักอาชีพนี้แล้วผมก็อยากจะเล่นละคร ไปจนกว่าร่างกาย มันจะเล่นไม่ไหว แต่ว่าในอีก part หนึ่งเราก็ต้องทำธุรกิจเหมือนกัน แล้วก็ต้อง ดูแลในเรื่องของธุรกิจของที่บ้านด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกครับ ด้วยความที่มี2อาชีพเพราะฉะนั้นการที่เรา มันต้องดูแลเขาเรียกอะไรหมายถึงว่ามันต้องบริหารทั้งเวลาแล้วก็ เงินหลายๆอย่างให้มันพร้อมในวันเกษียณอันนี้ก็ค่อยๆศึกษาตอนนี้กำลังศึกษาเรื่องการเกษียณด้วยครับใช่ใช่ ธุรกิจผมเป็นที่บ้านทำเป็นคลินิกทำฟันครับ เป็นใช่ครับเป็นธุรกิจทำฟันใช่ใช่ใช่แล้วก็อยู่ที่ระยองที่สัตหีบมีสองที่ใช่ครับก็ใครที่อยู่แถวแถวสัตหีบระยองก็สามารถไปใช้ได้ครับ
แต่งงานยังเนี่ย
ยังไม่ได้แต่งเลยครับใช่แต่ว่ามีแฟนแล้วก็คบกันมาก็ปีนี้16 ปีแล้วฮะ ใช่16 ปีแล้วคบกันตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือเลยใช่ครับคบตั้งแต่ผม อยู่ปีสองปีสามนะครับคบกันมายาวๆเลย ก็ ก็คุยกันอยู่ครับคุยกันอยู่แล้วถ้าเกิดมีข่าวดีก็คงต้องเดี๋ยวแจ้งพี่ๆใช่ครับแต่
ยังชวนตีเทนนิสกันอยู่
อะไรนะฮะ
ยังชวนตีเทนนิสกันอยู่ปะ
ตีก็ตี ผมก็ตีเทนนิสครับก็เขาก็พยายามชวนกันออกกำลังตลอดครับผมไม่อยากคือจริงๆเรื่องของสุขภาพไม่อยากทิ้งครับ แล้ว เขาเรียกอะไรพอร่างกายมันดีเนาะ การงานเวลาทำอ่ะมันก็เต็มที่ผมว่าถ้าเราสุขภาพเราไม่ดีครับแล้วเวลาไปทำงานมันไม่เต็มร้อยเรารู้สึกว่ามันแบบเราจะรู้สึก guilty ไปในตัวว่าทำไมเราทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูเครื่องมือการหาเงินก็คือตัวร่างกายของเราผมก็เลย
น้องเขาช่วยธุรกิจหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ
น้องแฟน
อ๋อเขาเป็นทันตแพทย์ครับ เป็นทันตแพทย์ก็คือ ใช่ก็เลยทำธุรกิจใช่เป็นคลินิกทำฟันครับช่วยๆกันดูก็เหมือน feel เหมือนธุรกิจที่บ้านนะครับ ใช่
ทำธุรกิจให้อยู่
ใช่ใช่ใช่
ฟันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ก็เลยแบบว่าช่วยๆกันดูอย่างเงี้ยครับใช่
เปิดมานานยังคะ
ปีนี้น่าจะ4 ปีแล้วครับใช่ครับก็สมัยก่อนเขาก็ เป็นมือปืนแต่ว่าตอนนี้ก็มาเปิดกันเองละใช่ครับ
ย่านไหนคะพี่บิ๊กบอกชื่อได้ไหม
ที่อยู่คลินิกคราฟเดนทัลครับอยู่ที่สัตหีบแล้วก็บ้านฉาง สัตหีบแล้วก็บ้านฉางตรงระยองใช่ครับจะโซนนั้น
โอ้นี่ต้องกลับบ้านเลย
ใช่แต่ว่าหลักๆผมอยู่ระยองอยู่แล้วฮะ หลักๆจะอยู่ที่ระยองแล้วก็ เวลามีถ่ายละครก็จะเดินทาง มาถ่ายละครแล้วก็พักที่บ้านปทุม แล้วก็ ทำงานเสร็จก็ move กลับระยองแต่ว่าขับรถชินแล้วครับสบายๆอย่างวันนี้ผมก็มาจากระยอง ใช่
ก็แบบว่าโอเค
สบายๆ ครับก็
แฟนก็
ไม่หรอกเขาก็เขาเรียกไว้สร้างเนื้อสร้างตัวครับก็ต้องดูแลกันไปอย่างที่บอกครับเพราะว่าอาชีพนักแสดงเราก็เนาะมันก็ไม่แน่ไม่นอนใช่ไหมครับมันเป็นอาชีพที่อิสระ ครับผมก็ต้อง <laughs> ใช้ความมั่นคงแล้วกันครับเพราะว่า16 ปีแล้ว <laughs> คงไม่เปลี่ยนแล้วล่ะ
หุ้นส่วนชีวิตแล้วก็หุ้นส่วนธุรกิจ
<laughs> ใช่ใช่ครับผมเป็นเพื่อนสนิทมากกว่าเขาเรียกว่า มันเหมือนเป็นเพื่อนกันนะครับอยู่กันจนเป็นเพื่อนกันแล้วเป็นเพื่อนสนิทกันเลยครับคิดอะไรก็ต้องแบบปรึกษากันตลอดดีครับดีผมว่าโชคดีที่มีเขาใช่ โอเคขอบคุณครับผม